ตอนที่ 119 วิเคราะห์ชุมชนตากใบควนโนรี ผลกระทบและการก้าวข้าม ตอนที่ 4
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อ3ตอนที่ผ่านมานะคะดิฉันและคุณสุรยาจามจุรีหัวหน้าโครงการเราได้พูดคุยให้คุณผู้ฟังรับทราบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านจาเราะตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสของนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นเราค่ะคุณยานะสะแลแมและอีกชุมชนหนึ่งนะคะของคุณคอลิเยาะหะหลีนั่นคือชุมชนบ้านส้มตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัยและนำเสนอข้อมูลเพื่อให้คุณผู้ฟังได้รับทราบทั้งปัญหาเดิมปัญหาใหม่ที่เราพบและปัจจัยที่ทำให้ชุมชนนั้นสามารถก้าวข้ามผลกระทบหรือความยากลำบากที่เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งและความรุนแรงในพื้นที่ค่ะวันนี้นะคะดิฉันและคุณโซรยาจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังทราบกันในประเด็นของสองชุมชนนี้กันต่อค่ะ
ค่ะในวันนี้นั้นนะคะเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินผล รายการนะคะซึ่งผู้ฟังได้ฟังรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้นะคะโดยเฉพาะในตอนที่เกี่ยวกับชุมชนควนโนรีแล้วก็ชุมชนตากใบของกะเยนะนี่นะคะซึ่งผลการประเมินจากผู้ฟังรายการนี้นะคะปรากฏว่า ในสองชุมชนเนี่ยผู้ฟังชอบนะคะโดยภาพรวมแล้วก็มีตอนที่เป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงนี้นะคะซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ฟังเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะที่ชุมชนควนโนรีซึ่งมีเรื่องราวของติเมาะซึ่งเป็นแม่ของคอริเยาะนี่นะคะมีเสียงของติเมาะเนี่ยเราเอามาออกอากาศด้วยโดยให้คอริเยาะเนี่ยเป็นผู้สัมภาษณ์แม่ของเขา
ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างตอนที่คอริยะได้เล่าให้เราฟังนั้นนะคะเป็นตอนของแม่คอริยะคือคุณตีเมาะนะคะคอริยะได้บอกเราว่าหลังจากที่คุณแม่เนี่ยคะสูญเสียคุณพ่อไปนะคะคุณแม่ก็ทำงานหนักมากค่ะนะคะทั้งกรีดยางนะคะแล้วก็สุขภาพท่านก็ไม่ค่อยดีสิ่งที่คุณตีเมาะได้เล่าให้เราฟังนะคะก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังรายการเรามากเชียวนะคะคุณสุรยาคะถึงกับว่า
ค่ะ ร้องไห้
ค่ะ
ผู้ฟังฟังแล้วร้องไห้นะคะ
ใช่ค่ะ คือเราได้เอาตอนของเรานี่นะคะ ไปเปิดให้กับชุมชนบูเกะฟังนะคะคนในชุมชนบูเกะนะคะ
ค่ะ
ได้ฟังแล้วหลายคนนะคะ ก็น้ำตาซึมนะคะ ร้องไห้ เพราะเขาไม่เคยรับรู้เลยนะคะว่าผู้ได้รับผลกระทบวัยนี้นะคะ ซึ่งบอกว่าสูญเสียสามีไป แล้วก็ยังต้องทำงานหนักนะคะ ทั้งที่อายุมากแล้วเนี่ยเขาต้องอดทนยังไง แล้วเธอก็ยังต้องเลี้ยงดูลูก ลูกซึ่งอยู่ในวัยเรียนก็หลายคนนะคะ แล้วก็ยังสุขภาพตัวเองยังไม่ค่อยดีอีกนะคะ รู้สึกถึงความอดทนนะคะ ผู้ฟังก็บอกว่าเศร้านะคะ ที่ได้ฟังแล้วก็รู้สึกถึงความยากลำบากของผู้หญิงคนนึงค่ะ ที่ต้องสูญเสียสามี แต่ในขณะที่รู้สึกเห็นใจนั้นนะคะ คนฟังหลายๆคนนะคะ ก็รู้สึกว่ายกย่องในความอดทน ความต่อสู้ของตีเมาะแม่ของคอริเยาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเอง ต่อสู้เพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือนะคะ เนี่ยค่ะก็คือว่าเป็นความประทับใจที่ทั้งผู้ฟังก็ได้ฟังและประทับใจนะคะ ส่วนของตีเมาะแม่ของคอริเยาะได้พูดได้สื่อสารออกมาให้คนเนี่ยได้รู้ได้เข้าใจถึงจิตใจของผู้สูญเสียนะคะ แล้วก็ความยากลำบากที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองแล้วยังต่อสู้กับความยากจนด้วยนะคะคือแต่เดิมก็เป็นครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้วจนสามีเสียชีวิตในเหตุการณ์มัสยิดกรุเซเนี่ยก็ยิ่งยากจนลำบากมากขึ้นนะคะเพราะว่าต้องทำมาหากินอยู่คนเดียวนะคะลูกๆก็หลายคนเหลือเกินนะคะ
ค่ะ
8-9 คนนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชุมชนควนโนรีซึ่งเรานำเอาเสียงของผู้ได้รับผลกระทบที่คุณผู้ฟังดิฉันคิดว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะเราก็นำมาออกอากาศในรายการของเราซึ่งเป็นเสียงที่คุณไม่เคยได้ยินนะคะอีกเสียงหนึ่งที่คิดว่าเป็นเสียงที่คุณไม่เคยได้ยินหรืออาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะคล้ายๆกับเสียงของตีเมาะเนี่ยก็คือเสียงของมาดอนะคะซึ่งมาดอเนี่ยก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบที่สูญเสียลูกจากเหตุการณ์ตากใบนะคะลูกชายคนหนึ่งเนี่ยก็โดนจับในคดีตากใบต่อมาคดีนี้เนี่ยอัยการสูงสุดมีคำสั่งถอนฟ้องนะคะลูกชายก็ได้รับอิสรภาพนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยลูกชายอีกคนหนึ่งนะคะปรากฏว่าโดนจับกุมแล้วก็ถูกดำเนินคดีในคดีความมั่นคงนะซึ่งศาลอุทธรณ์เนี่ยมีคำสั่งยกฟ้องในคดีนี้นะคะดังนั้นหัวใจของผู้เป็นแม่มาดอเนี่ยบอบช้ำมากๆนะคะเธอบอกว่าตกใจแล้วตกใจอีกนะคะแล้วก็เราก็ชี้เห็นนะคะว่าชีวิตของคนที่เป็นแม่ที่พยายามที่จะต่อสู้เพื่อลูกให้ลูกได้รับความเป็นธรรมนี้นะคะซึ่งลูกชายตอนนี้อยู่ในระหว่างการประกันตัวสู้คดีนี้นะคะหลังจากที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยกฟ้องแล้วก็กำลังรอทางศาลฎีกาอยู่นะคะว่าจะมีคำสั่งอย่างไรนะคะระหว่างประกันตัวเนี่ยมาดอก็ต้องหาหลักทรัพย์มาประกันตัวให้กับลูกนะคะหมดไปเป็นหลักล้านนะคะแล้วก็เงินค่าทนายที่จะต้องต่อสู้คดีความให้กับลูกเนี่ยก็หมดไปหลักแสนนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมาดอก็ยังต้องต่อสู้กับสภาพความบอบช้ำจิตใจของตัวเองนะคะแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาดอก็ล้มป่วยนะคะเป็นโรคหัวใจนะคะอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เราพยายามชี้เห็นนะคะจากรายการของเรานะคะเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของแม่ ที่ได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากลูกนี่นะคะได้รับผลกระทบจากคดีความทั้งหลายแล้วก็แม่ก็ต้องช่วยในเรื่องของการ ต่อสู้คดีให้กับลูกด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่คุณ ไม่เคยได้ยินดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะอันนั้นก็จะเป็นภาพที่เราสะท้อนผ่านรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ของเรานะคะทีนี้เรามาที่ภาษาสักนิดหนึ่งนะคะการใช้ภาษาสัมภาษณ์ของทั้งติโมแล้วก็หมาดอเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยพูดภาษามาลายูนะคะพูดภาษามาลายูดิฉันว่าภาษาที่พูดของทั้งสองคนที่สะท้อนออกมาที่เปล่งเสียงออกมาที่บอกเล่าเรื่องราวของเธอทั้งสองดิฉันว่าสำคัญมากนะคะสำคัญทั้งต่อตัวผู้พูดเองที่จะสามารถสื่อเรื่องราวได้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอตรงกับที่เธอรู้สึกตรงกับที่เธอสะเทือนใจตรงกับที่เธอรู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์นะคะในขณะเดียวกันผู้ฟังก็ได้รับฟังสารหรือว่าเรื่องราวในภาษามาลายูซึ่งทำให้เกิดกระทบใจนะคะทำให้เกิดความสะเทือนใจนะคะหรือแม้แต่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เกิดกำลังใจนะคะที่อยากจะต่อสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าแม้ว่าเราจะเจอปัญหาหนักหน่วงยังไงเนี่ยฟังเรื่องราวของสองท่านนี้แล้วเนี่ยนะทั้งมาดอทั้งติมอเนี่ยหนักกว่าเยอะนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้รับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ฟังที่ฟังรายการนะดังนั้นการใช้ภาษามาลายูท้องถิ่นนะคะที่ผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์ออกไปนี่นะคะด้วยภาษาที่เขาถนัดด้วยภาษาที่เป็นภาษาของเขาเองนี่นะคะอันนี้แหละค่ะที่มีส่วนอย่างมากที่ทำให้เรื่องราวของคนทั้งสองเนี่ยสื่อออกไปแล้วพูดออกไปแล้วมันสร้างความสะเทือนใจนะกระทบใจผู้ฟังแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังค่ะ
ค่ะคุณโซรยาคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังนะคะมีอยู่ตอนนึงค่ะคือตอนของคุณมาริยานะคะที่เราได้พูดถึงเรื่องของการศึกษาค่ะวันนั้นนะคะวันที่เราได้ทำการประเมินนะคะผู้จัดรายการจากคอมไซเรดิโอนะคะหรือสถานีวิทยุของคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีเราเนี่ยนะคะมาพูดให้เราฟังนะคะว่าวันนั้นที่เราเปิดรายการตอนมาริยากับการศึกษานะคะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยมอ.สงขลานครินทร์ของเราหลายคนนะคะเพราะว่ามาริยานะคะเธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะเธออายุประมาณ30กว่าปีแล้วค่ะแต่เธอมีรูปร่างขนาดตัวที่เล็กค่ะเหมือนเด็ก8ขวบนะคะแต่เธอมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ค่ะหัวใจที่สู้และอดทนเธอให้ความสำคัญการศึกษาแล้วก็อยากจะเรียนต่อจนจบชั้นม.6
ค่ะ ค่ะ
นะคะทั้งที่ไม่มีทุนการศึกษานะคะแล้วก็คือจะไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะแต่เธอบอกว่าเธออยากเรียนค่ะเมื่อน้องๆมอ.เราได้ฟังกันนะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหคือเขาก็พูดกันนะคะว่าขนาดมาริแยเขามีรูปร่างอย่างนี้นะคะเขายังอดทนยังอยากจะเรียนเลยแล้วพวกเราล่ะน่าจะดูมาริแยเป็นตัวอย่างนะคะนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากนักจัดรายการวิทยุของมอ.ที่มาเล่าให้เราฟังนะคะทีนี้ดิฉันคิดว่าถ้าเราให้โอกาสคนในชุมชนท้องถิ่นนะคะได้มาพัฒนาศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่นะคะเพื่อให้คนในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยค่ะเข้มแข็งขึ้นนะคะเขาได้เอาความรู้ต่างๆเหล่านี้นะกลับไปพัฒนาชุมชนของเขาอะค่ะ
ค่ะเช่นเดียวกับที่เราเปิดโอกาสให้ผู้ได้รับผลกระทบนะคะมีทั้งจบป.4 อย่างกายนะนี่ก็จบป.4 คอริยอจบป.6 นี่นะคะได้ มาเป็นผู้วิจัยแล้วก็เป็นผู้จัดรายการในโครงการของเรานะคะ อันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงชาวบ้านจริงๆนะคะ แล้วเราก็ให้โอกาสและเราก็ฝึกฝนนะคะ ทั้งเรื่องการทำวิจัย ทั้งเรื่องการจัดรายการนะคะ ซึ่งก็ได้พิสูจน์ให้คุณผู้ฟังได้เห็นแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงเรานะได้รับโอกาสนะคะ แม้ว่าการศึกษาจะน้อย แม้ว่าประสบการณ์จะน้อยนะคะ แต่ได้รับโอกาสแล้วฝึกฝนกันแล้วนี่นะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะของโครงการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้นะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงจากชุมชนได้มามีส่วนร่วมในการเป็นนักวิจัยและก็ผู้จัดรายการค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ดิฉันและคุณสุรยาได้พูดคุยให้คุณผู้ฟังรับทราบในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของ2ชุมชนค่ะคือชุมชนบ้านจาเราะตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและชุมชนบ้านส้มตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันและคุณสุรยาจามจุรีหัวหน้าโครงการวิจัยต้องลาไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้